สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับต้นยางอินเดียนะครับ อันนี้เป็นต้นยางอินเดียเขียว สาเหตุที่ได้ชื่อว่าต้นยางอินเดียนะครับ ก็คือลำต้นของเขาจะมียางสีขาวนะครับ แล้วก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าต้นยางอินเดีย ปัจจุบันต้นยางอินเดียได้ถูกนำมาปลูกในอาคารบ้านเรือนนะครับ เป็นไม้ประดับ เป็นไม้ฟอกอากาศ วันนี้จะมาทำการขยายพันธุ์ต้นยางอินเดียนะครับขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งนะครับ วิธีนี้จะได้ต้นใหม่รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะทำให้ต้นเดิมแตกกิ่งก้านสาขานะครับ เนื่องจากต้นนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นมันเป็นทรงสูง ไม่มีกิ่งนะครับ สูงยืดยาวนะครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหา ต้นยางอินเดียยืดยาวและก็ขยายโดยการขยายพันธุ์ ด้วยวิธีการ ตอนกิ่งนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับการตอนกิ่งไม้อื่นๆโดยทั่วไปนะครับ ทำการ ฟันกิ่งให้รอบเป็นวง นี่ครับ ประมาณนี้แล้วก็ทำเป็นสองวงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ลอกเอาเปลือกออกนะครับ ต้นยางอินเดียนะครับ ปัจจุบันได้นำมาปลูกเป็นไม้ประดับในอาคารบ้านเรือนบ้านเรือนนะครับ เนื่องจากว่า เป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายนะครับ อยู่ในที่แสงแดดรำไรได้ ใบเขาแข็งนะครับ ใบแข็งใบเงามันสวย มีความเป็นเอกลักษณ์ของต้นยางอินเดียนะครับ ก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจากจะใบแข็งใบเงามันให้ความสวยงามแล้ว ต้นยางอินเดียนะครับ สามารถปลูกเป็นไม้ฟอกอากาศในอาคารบ้านเรือนได้นะครับ ก็เพราะว่า เขามีคุณสมบัติที่ อยู่ที่ใบนะครับ ช่วยดักจับสารพิษ ช่วย ในเรื่องของการฟอกอากาศนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถปลูกฟอกอากาศในบ้านเรือนได้เป็นอย่างดี ต้นยางอินเดียนะครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นไม้ที่ไม่ได้ชอบน้ำมากนะครับ ชอบน้ำปานกลาง ชอบดินร่วนทั่วไปนะครับ ปลูกในอาคารบ้านเรือนก็จะดูสวยและก็ มีข้อดีทำให้ ฟอกอากาศได้ วันนี้ ขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โดยวิธีการตอนกิ่ง อันนี้เป็นตุ้มตอนที่เตรียมมานะครับ เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับ แช่น้ำจน รสฝาดออกหมดนะครับ ก็คือแช่แล้วก็บีบออกแล้วก็แช่ใหม่นะครับ ประมาณสองครั้ง เพื่อให้น้ำฝาดออกนะครับ น้ำฝาดตัวนี้จะ มีคุณสมบัติที่ ทำให้รากของไม้ที่เรามาตอนเนี่ยออกรากช้าออกรากยากนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องแช่เอาน้ำฝาดออกนะครับ น้ำฝาดก็คือน้ำสีแดงๆที่ออกจาก ขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้ต้นยางอินเดีย รากออกเร็วนะครับ การตอนกิ่งการทำแบบนี้ ก็ใช้เคเบิลไทเป็นสายรัดนะครับ เนื่องจากใช้ง่ายและก็ ราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับใช้แทนเชือกฟางได้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถทำได้ง่าย เมื่อตอนกิ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ไม้มัดดามไว้นะครับ เพื่อที่ป้องกันให้ต้นเขาโยกเยกหรือว่าโอนเอียงนะครับ เพื่อความแข็งแรง อ่าอันนี้ก็ประมาณอ่า หนึ่งเดือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา อ่า จะมาอัปเดตการตอนกิ่งต้นยางอินเดียนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้มารอดูการ ผลการตอนกิ่งสองต้นนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็จะได้พบกับช่องคนรักเกษตรนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะมานำเสนอต้นไม้ชนิดต่างๆนะครับ จะ พยายามเสนอให้ได้ มากที่สุดนะครับ ต้นไม้ในบ้านเรามีจำนวนเยอะมากนะครับ มีละมากมายหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เดี๋ยวจะมานำเสนอทยอยนำเสนอให้ พยายามให้ครบทุกต้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมช่องของคนรักเกษตรกันตลอดมานะครับ